สวัสดีครับ สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับล่าสุดแล้วก็ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับรวมถึงแอสซิสต์มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ครับประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับตารางคะแนนครับอันดับหนึ่งครับแมนซิตี้ครับยี่สิบ นัด ห้าสิบ คะแนน อันดับสองเชลซีครับยี่สิบ นัด สี่สิบสอง คะแนน อันดับสามลิเวอร์พูลครับสิบเก้า นัด สี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสี่อาร์เซนอลครับสิบเก้า นัด สามสิบห้า คะแนน อันดับห้าเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับสิบเก้า นัด สามสิบเอ็ด คะแนน หกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสิบแปด นัด สามสิบเอ็ด คะแนน เจ็ดสเปอร์นะครับสิบเจ็ด นัด สามสิบ คะแนนแปดวูลแฮมป์ตันนะครับสิบแปด นัด ยี่สิบห้า คะแนน เก้าเลสเตอร์ซิตี้ครับสิบแปด นัด ยี่สิบห้า คะแนน สิบไบรตันครับสิบแปด นัด ยี่สิบสี่ คะแนน สิบเอ็ดคริสตัลพาเลซนะครับสิบเก้า นัด ยี่สิบสาม คะแนน สิบสองแอสตันวิลล่าครับสิบแปด นัด ยี่สิบสอง คะแนน สิบสามเซาท์แฮมป์ตันครับสิบเก้า นัด ยี่สิบเอ็ด คะแนน สิบสี่เบรนท์ฟอร์ดนะครับสิบแปด นัด ยี่สิบ คะแนน สิบห้าเอเวอร์ตันครับสิบเจ็ด นัด สิบเก้า คะแนน สิบหกลีดยูไนเต็ดครับสิบแปด นัด สิบหก คะแนน สิบเจ็ดวัตฟอร์ดนะครับสิบเจ็ด นัด สิบสาม คะแนน สิบแปดเบิร์นลีย์ครับสิบหก นัด สิบเอ็ด คะแนน สิบเก้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับสิบเก้า นัด สิบเอ็ด คะแนน แล้วก็ยี่สิบนอริชซิตี้ครับสิบเก้า นัด สิบ คะแนนนะครับนี่คือสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้ครับต่อไปเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลิเวอร์พูลครับสิบห้า ประตู อันดับสองดิโอโก้โชต้าครับลิเวอร์พูลสิบ ประตูครับ อันดับสามเจมี่วาร์ดี้ครับของเลสเตอร์ซิตี้ครับเก้าประตู แล้วก็อันดับสี่ซอนฮึงมินนะครับของสเปอร์มี แปด ประตูนะครับ ต่อไปก็เป็นลูกจ่ายแอสซิสต์นะครับ อันดับหนึ่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับลิเวอร์พูลครับเก้าแอสซิสต์นะครับ อันดับสองเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับลิเวอร์พูลครับแปดแอสซิสต์นะครับ อันดับสามเกเบรียลเจซุสนะครับแมนซิตี้เจ็ดแอสซิสต์นะครับ แล้วก็อันดับสามรอบอีกคนนะครับจารอดโบเว่นนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจ็ดแอสซิสต์นะครับ ต่อไปก็เป็นใบเหลืองสะสมที่มากที่สุดนะครับ อันดับหนึ่งครับโมฮัมเหม็ดซาลิซูครับของเซาท์แฮมป์ตันเจ็ดใบเหลืองครับ อันดับสองอีฟบิสซูมาครับของไบรตันหกใบเหลืองครับ อันดับสองร่วมอีกคนครับรูเบนเนวิลนะครับของวูลแฮมป์ตันครับหกใบเหลืองครับ อันดับสองอีกคนครับเอมานูเอลบุนาเวลครับของวัตฟอร์ดหกใบเหลืองแล้วก็อันดับห้าครับวอลเกอร์ปีเตอร์ครับของเซาท์แฮมป์ตันมีห้าใบเหลืองครับสะสมอยู่นะครับ ส่วนใบแดงสะสมนะครับอันดับหนึ่งครับจอห์นโจชิเวลนะครับของนิวคาสเซิลครับหนึ่งใบแดงครับอันดับหนึ่งร่วมครับกรานิตชาก้าครับของอาร์เซนอลนะครับมีหนึ่งใบแดงครับอันดับหนึ่งอีกคนครับเป็นจาฟิตตังกังก้าครับของสเปอร์หนึ่งใบแดงครับแล้วก็เจมส์วอล์กพราวนะครับของเซาท์แฮมป์ตันหนึ่งใบแดงครับนี่คือสรุปรายละเอียดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับของค่ำคืนนี้นะครับฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยครับขอบคุณมากครับ